เราสองคนขอสัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เราสองคนขอสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ข้าดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนร่วมสาบานกับเอง ข้าก็ดีใจเหมือนกัน ต่อไปนี้เราสองคนมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน ฟ้าดินจงเป็นพยานในคำสาบานของพวกเรา
ฟ้าดินจงเป็นพยานในคำสาบานของพวกเรา
แล้ววันหนึ่งทั้งสองคนก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกัน เฮ้ยไอ้หยอง เอ็งเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมวะ เห็นสิ ข้าก็กำลังมองอยู่ ข้าชอบผู้หญิงคนนั้นว่ะ เอ็งเนี่ยใจตรงกับข้าเลยว่ะ ข้าก็ชอบเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาแข่งกันจีบผู้หญิงคนนั้นกันไหม ถ้าใครได้หัวใจผู้หญิงคนนั้นไปครอง อีกคนต้องยอมถอย ตกลงข้ารับคำท้า ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ ความเป็นเพื่อนของเรายังคงเหมือนเดิม อืม สวัสดีครับน้องสาว พี่ชื่อเก่งนะ ส่วนพี่ชื่อหยองครับ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่ขอไลน์ได้ไหมจ๊ะน้องสาว เออ นะครับ พวกผมอยากรู้จักคุณจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ สวัสดีครับน้องมิวกี้ ทำอะไรอยู่เอ่ย ฮะ พี่เก่งไลน์มา สวัสดีครับน้องมิวกี้ ทานข้าวหรือยังครับ ส่วนคนชื่อหยองเนี่ยจะไลน์มาทำไมก็ไม่รู้ไม่อยากคุยด้วยเลย เฮ้ย เป็นไงบ้างวะไอ้เก่ง น้องมิวกี้คุยกับเองบ้างเปล่า ยิ่งกว่าคุยอีก เราสองคนตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะเว้ย ฮะ อะไรนะ เองเป็นแฟนกับน้องมิวกี้แล้วเหรอ เองฟังไม่ผิดหรอก อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะ ใครได้หัวใจน้องมิวกี้ไปคล้อง อีกคนต้องยอมถอย ข้าหวังว่าเองจะไม่โกรธข้านะ <laughs> ไม่โกรธ ไม่โกรธเลยจริงๆ
หยองค่อยๆ ตีตัวออกห่างจากเพื่อนสนิท เขาไม่อยากรับรู้เรื่องราวของสองคนนั้น ตั้งแต่อกหักเขาก็กินเหล้าเมาหัวราน้ำทุกวัน
หมดแล้วเอาเหล้ามาอีกสิ ขอโทษที่หัวใจอ่ะมันไม่แข็งเหมือนตับ น้องมิวกี้จ๋าทำไมไม่เลือกพี่ทำไมต้องไปเลือกไอ้เก่งด้วย หัวใจของพี่มันแตกสลายไปหมดแล้ว ไอ้เก่ง เอ็งแย่งผู้หญิงของข้า ข้าเกลียดเอ็ง ไอ้หยองทำอะไรอยู่วะ หืม กินเหล้าหึงเลย เอ็งมีอะไรวะ เก็บดาบก่อนดีไหมเพื่อน ข้าเห็นแล้วหวาดเสียวยังไงก็ไม่รู้ ก็ได้ มีอะไรเองก็พูดมา ข้าจะได้ไปกินเหล้าต่อ ข้ามีข่าวดีจะบอก ข้ากับน้องมิวกี้จะแต่งงานกันเดือนหน้า ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ บางทีความรักมันก็ไม่ต้องการเวลานะเว้ย ข้ากับน้องมิวกี้เราอยากสร้างครอบครัวด้วยกันแล้ว
หยองโมโหมากที่ได้ยินดังนั้น ด้วยฤทธิ์สุราทำให้หยองควบคุมสติไม่ได้
ไอ้เก่ง ข้าทนไม่ไหวแล้ว ถ้าโลกนี้ไม่มีเอง คนที่ได้แต่งงานกับน้องมิวกี้ต้องเป็นข้า ใจเย็นๆเพื่อน เองเมามากแล้ว ข้าว่าเองเลิกกินเหล้าเถอะ อย่าพูดมาก ข้าหนวกหู ตายซะเถอะ ยา
หยองใช้ดาบฟันไปที่คอของเพื่อนสนิทจนร่างและศีรษะขาดแยกออกจากกัน
ฮะ เราฆ่าคนตายเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้ว เราต้องรีบเอาศพไปฝัง น้องมิวกี้ช่วยพี่ด้วย พี่เจ็บคอเหลือเกิน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮะ พี่เก่ง ทำไมเราใจคอไม่ดีเลยเนี่ย โทรหาพี่เก่งสักหน่อยดีกว่า ไอ้เก่ง เอ็งอย่ามาหลอกมาหลอนข้าเลยนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเอ็ง ไอ้หยอง เอ็งทำให้ข้าต้องตาย ถ้าเอ็งไม่ยอมรับสารภาพผิด ข้าจะเอาชีวิตเอ็ง
สามวันผ่านไปมิวกี้ยังติดต่อเก่งไม่ได้ เธอกระวนกระวายจนแทบนั่งไม่ติด
น้องมิวกี้จ๊ะ อ้าวพี่หยอง พี่มาก็ดีแล้ว พี่เห็นพี่เก่งบ้างไหม ฉันติดต่อพี่เก่งไม่ได้เลย น้องมิวกี้ พี่ขอโทษ บอกความจริงไปสิว่าเองทำอะไรกับข้า พี่ขอโทษ พี่เป็นคนฆ่าไอ้เก่งเอง พี่ใช้ดาบฟันคอมัน ฮะ ทำไมพี่ทำกับพี่เก่งแบบนี้ เขาเป็นเพื่อนพี่นะ พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว แล้วศพพี่เก่งอยู่ไหน พี่ฝังมันไว้ใต้ถุนบ้าน พี่เก่ง น้องมิวกี้ พี่อยู่นี่ ฉันทำใจไม่ได้ ฉันสูญเสียพี่ไปแล้วเหลือเกิน พี่บุญน้อยไร้วาสนาไม่ได้เคียงข้าง พี่หวังว่าสักวันหนึ่ง น้องมิวกี้จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครดีๆสักคน ถ้ามีชาติหน้า ขอให้เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะ พี่เก่ง เราจะได้แต่งงานกันอยู่แล้วเชียว ทำไมโชคชะตาพรากเราจากกันแบบนี้ หมดเวลาของพี่แล้ว ลาก่อน ไอ้เก่ง เอ็งอย่ามาใกล้ข้านะ เอ็งลืมที่เราสัญญากันไว้แล้วเหรอ ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน ประโยคนี้เอ็งเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ มามาไม่ได้ลืม แต่ข้ากลัวตาย แล้วเอ็งคิดว่าข้าอยากตายเหรอ ข้าก็อยากมีชีวิตอยู่กับคนที่ข้ารัก แต่เอ็งทำให้ชีวิตของข้าต้องเป็นแบบนี้ ไปอยู่กับข้าเถอะเพื่อนรัก ยา